มาถึงช่วงที่สองของพิราบขาบค้าวอย่างที่บอกว่าช่วงนี้พลาดไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงหน้าฝนช่วงนี้โรคที่ต้องเฝ้าระวังนอกเหนือจากโรคไข้หวัดนั่นก็คือโรคไข้เลือดออกนั่นเองค่ะต้องบอกเป็นภัยเงียบที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามแล้วก็อาจจะไม่มีวิธีการสังเกตว่าเป็นโรคไข้เลือดออกหรือไม่นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้จะได้มาบอกถึงโรคไข้เลือดออกที่เป็นภัยร้ายจากยุงลายว่าจะมีการสังเกตเป็นเผื่อว่ามีอาการนี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้นายแพทย์วีรวัฒน์คลายหน้าอายุรแพทย์ทั่วไปโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่จะมาให้ความรู้ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้คุณหมอนั่งอยู่ในรายการแล้วด้วยนะคะต้อนรับคุณหมอเข้าสู่รายการสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ครับวะอะลัยวะอะลัยกุมุสสลามครับ
นี
นี่่
นะคะ วันนี้คุณหมอนะคะ
ค่ะ
จะได้มาให้ความรู้ในเรื่องนี้ด้วยก่อนอื่นถามคุณหมอก่อนเลยค่ะเดี๋ยวว่าหมอวีกันละกันนะคะหมอวีค่ะ
ครับ ใช่ครับยินดีครับ
ไข้เลือดออกเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วมันติดต่อกันผันผือคะ
อ๋อครับ ไข้เลือดออกก็คือยุงลายนะครับ
ค่ะ
ยุงลายเนี่ยเอ่อเวลามันเอ่อมันกัด คือยุงลายมันจะมีตัวผู้กับตัวตัวเมีย
ค่ะ
อืม
ตัวผู้เนี่ยมันจะกินพวกเอ่อผลเอ่ออะไอ้ผลไม้หวานอะไรไปเนี่ยนะแต่ตัวเมียเนี่ยมันมันกินเลือดคน
อืม อืม
นะ เวลามันมันออกหากินเนี่ยมันจะออกหากินกลางวัน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
กลางวันแล้วก็เอ่อมันก็กัดสมมติไปกัดคนที่ว่ามีเชื้อไข้เลือดออกอยู่
อืม
อืม
เชื้อเนี่ยจะเข้าไปอยู่ยุงลายแล้วก็อยู่ที่ต่อมน้ำลาย
ค่ะ
พอมันไปกัดคนอื่นลาวมันก็เอาเชื้อเนี่ยไปให้คนอื่น
อื
อืม
ม
เออยุงลายนี่มันหากินกลางวันนะแต่ว่าเมื่อไรก็ตามมันหากินแล้วไม่อิ่มมันก็เพิ่มเวลามัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
บางทีไปกัดกลางคืนก็มีถ้ามันไม่อิ่มอะนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นบางบางคนบอกว่าเออเออกลางคืนคงไม่เป็นแหละบางทีมันก็ถ้ามันมันไม่อิ่มอะมันก็กัดได้เหมือนกัน
ก็คืออาจจะอย่างที่คุณหมอบอกอาจจะไม่ได้เฉยช่วงเวลากลางวันที่
นะครับ ใช่ ใช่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 
อืม
ยุงลายจะออกหากินอย่างเดียวคือออกไปกัดคนทั่วไปถ้าเกิดเขาไม่เอมหรือว่าเขายังมีความต้องการเลือดอยู่เลยนั่นนะเขาก็จะออก
ใช่ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ ครับครับ
หากินนอกเวลา
ครับครับครับใช่ครับ
อืม
อืม
ใช่
ซึ่งอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่า คือไข้เลือดออกเนี่ยมันก็เป็นได้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กคือทุกเพศทุกวัยแหละทีนี้อาการไข้เลือดออกในผู้ใหญ่มันต่างจากเด็กพันผือบางค่ะ
ครับ ครับ อืม โอ้จริงๆแล้วอาการนั้นไม่ต่างมาก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าผู้ใหญ่นั้นเอ่อหมอหมอเล่าให้ฟังนิดนึงว่าคนเราเวลาเราอายุมากๆขึ้นนั้น
อืม
ในประวัติศาสตร์ของเรามันถูกยุงกัดมาแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่วัยเด็กนั่นแหละ
อืม
หลายคนอาจจะจำไม่ได้ว่าตอนเด็กๆกันเรามีไข้ขึ้นมาสองสามวันแล้วหายไปเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะอันนั้นเลยบางทีมันเป็นจากยุงยุงลายกัด
อื ม
คนสมมติอายุอายุสักเก้าสิบปีเนี่ยสมมติมีไข้มานี่เราไม่ค่อยนึกถึงไข้เลือดออก
ค่ะ
อืมเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเพราะว่าเขาเคยเป็นมาแล้ว
อื
อ๋
ม
เหมือนวัคซีนก็เหมือนกันนะไข้เลือดออกนี่มันมีวัคซีน
อ ค่ะ
ค่ะ
เขาให้ฉีดเฉพาะคนที่เคยเป็นมาแล้ว
อ๋อ
นะคนไม่เคยเป็นนี่ไม่ควรฉีดเพราะว่ามันอาจจะได้ผลการรักษาไม่ดีแล้วก็รุนแรงกับร่างกาย
อืม
อืม
ถ้าคนที่เคยเป็นมาแล้วเนี่ยเขาจะฉีดในคนอายุเก้าปีถึงสี่สิบห้าปี
อืม
ถ้าเลยสี่สิบห้าปีเนี่ยเขาไม่แนะนำให้ฉีดเพราะการวิจัยเขาเคยเอาคนไข้เนี่ยมาตรวจนะตรวจปรากฏว่าคนที่อายุมากๆกัน
ค่ะ
เคยเป็นไข้เลือดออกมาแล้วทั้งเพ
อืม
คือไข้
อืม
คือมีเชื้ออยู่ในตัวแล้ว
เลือดออก ใช่ไข้เลือดออกนั้นมันมีอยู่สี่สายพันธุ์
ค่ะ
ค่ะ
สายพันธุ์ที่หนึ่งสายพันธุ์ที่สองที่สามที่สี่ สมมุติวันนี้เกิดเป็นไข้เลือดออกนะสายพันธุ์ที่หนึ่งเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ผ่านไปหก หกเดือนแรกมันจะมีภูมิกับสายพันธุ์หนึ่งถึงสี่
อืม
หนึ่งสองสามสี่มีภูมิอยู่ตลอดเลย
ค่ะ
สี่สายพันธุ์เลยภายในหกเดือนแรก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่พอผ่านไปหกเดือนหลังจากนั้นนะ ภูมิมันจะมีเฉพาะสายพันธุ์ที่เราเคยเป็น
เป็นไปแล้ว
อ๋อ
ใช่ เพราะฉะนั้นผู้น้อยเนี่ยเขาทำวิจัยมาเลยว่าถ้าเกินสี่สิบห้าปีนี่วัคซีนไม่ต้องฉีดเพราะ
อ
อืม
ไม่ค่อยมีประโยชน์
ื ม
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็เก้า เก้าปีถึงสี่สิบห้าปี
ค่ะ
ค่ะ
อ่าถ้าเคยเป็นไข้เลือดออกควรจะฉีดวัคซีนเวลาหมอนัดมามาฉีดวัคซีนนี่หมอจะนัดประมาณหกเดือนเพราะว่าหกเดือนแรกยังมีภูมิอยู่เลยไม่ต้องฉีด
ค่ะ
อืม
อืม
พอหลังจากเป็นมันหกเดือนก็นัดมาฉีด เข็มที่หนึ่ง
ค่ะ
หลังจากนั้นอีกหกเดือนก็เป็นเข็มที่สอง หลังจากนั้นอีกหกเดือนก็เป็นเข็มที่สามมันมีอยู่สามเข็ม
ค่ะ
ค่ะ
สาเหตุต้องฉีดวัคซีนนะไข้เลือดออก
นั่นแหละกำลังจะถามต่อเลย
ค่ะ
เพราะว่าไข้เลือดออกเนี่ย มันอันตราย
ค่ะ
บางคนเนี่ยมันช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
นะโดยเฉพาะคนที่ว่าเป็นรุนแรงก็คือหนึ่งคนอ้วน
ค่ะ
เห็นไหมเด็กอ้วนๆนั้นเวลาเป็นไข้เลือดออกเป็นรุนแรงนะบางคนเสียชีวิตนะ
อืม ค่ะ อืม
เด็กอ้วนกำลังน่ารักนะ
อืม
นะกำลังน่ารักพ่อแม่แบบว่าน่าอุ้มเลยก็เป็นเด็กที่น่ารักมากลงอะปะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาเป็นไข้เลือดออกขึ้นมา คือเทเทเป็นคือคือเทเป็นพันนีนะเพราะว่าเวลาการให้น้ำเกลือในในเด็กที่อ้วนนั้นมันมันประเมินยากหรอ
อืมมวล
อืม
มันประเมินยาก
ร่างกายของเขา
ใช่ใช่แล้วเส้นบางทีก็ห้ายากด้วยอะไรด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเด็กอ้วนเป็นไข้เลือดออกเนี่ยต้องต้องเคไปห้าหมอเลย
ค่ะ
เพื่อจะได้รู้ตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
นะ
อืม
ข้อที่สองคือคนที่เคยเป็นมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มีสถิติออกมาว่าคนที่เคยเป็นไข้เลือดออกหนึ่งครั้ง พอเป็นครั้งที่สองเนี่ยมันจะเป็นแรงกว่าเดิมอ่ะ
อ๋อ เพราะอะไรอะคะ
เราเคยเพราะว่าเหมือนกับภูมิต้านทานของร่างกายนั้น
ค่ะ
มันโรดจักแล้วก็พอมันมาอีกรอบหนึ่งมันสู้กันเต็มที่อ่ะเหมือน
ค่ะ
ทวีความรุนแรง
ตั้งคนตั้งเก่งก็เป็นเบือบาดเจ็บกัน
อ๋
อืม
เออเพราะเพราะฉะนั้นคนที่เคยเป็นมาแล้วเขาเลยแนะนำมาฉีดวัคซีน
อ อื
ค่ะ
นะ
ม
อันที่สามคือคนที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะผู้ใหญ่
ค่ะ
อืม
ผู้ใหญ่บางคนนะมันมีโรคประจำตัว
ค่ะ
ค่ะ
บางคนเป็นโรคหัวใจ
อืม
อืม
อายุห้าสิบกว่าปีเป็นโรคหัวใจเร็ว กลายเป็นว่า เออว่าเป็นโรคอัมพฤกษ์ต้องกินยาละลายริ่มเลือด
อืม อื
อืม
ม
แอสไพรินเป็นยาละลายยาละลายริ่มเลือดพอเป็นไข้เลือดออกชื่อมันบอกอยู่เลยว่าไข้เลือดออก
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะ ไข้เลือดออกเนี่ย ไข้เลือดออกแปลว่าโรคนี้เนี่ย เลือดมันออกง่าย
ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมเลือดมันออกง่ายพอเลือดมันออกง่ายเนี่ยกลายเป็นว่า กินยาละลายริ่มเลือดอยู่แล้ว
อื
ใช่ไหม
อืม
ม
พอกินยาละลายริ่มเลือดอยู่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเลือดไหลไม่หยุด
มันก็เลย อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนที่มีโรคประจำตัวนี่บางทีอันตราย
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่เป็นไข้เลือดออกนั้นอาการก็คล้ายๆกับเด็กนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าประเด็นก็คือผู้ใหญ่บางคนมันมีโรคประจำตัว
ค่ะ
เป็นเบาหวานเป็นโรคไต หรือว่าเป็นโรคตับ
อืม
ว่าเป็นไข้เลือดออกขึ้นมาก็รุนแรงแต่ว่าโชคดีว่าผู้ใหญ่หลายๆคนนั้นเคยเป็นมาแล้วในอดีต
อืม
อืม
แสดงว่าหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่า ถ้าเกิดใครเคยเป็นโรคไข้เลือดออกมาแล้ว
ว่า
โอกาสในการเป็นครั้งต่อไปอาจจะน้อยลง อันนี้คือไม่ใช่
ไม่ใช่
คือทุกคนถ้าเกิด
อืม
ครับ
ได้รับเชื้อมาก็คือมีโอกาสเป็นได้สอง
เป็น
สาม สี่ ห้า หนก็ได้
เออไม่ใช่เซ่คนพอเพราะ
ได้แค่
เซโอนพอ
มันมีเซ่สายพันธุ์ถูกไหม
สี่หน อ๋
อ๋อ
บอกบอกเลยสายพันธุ์ที่หนึ่งสายพันธุ์ที่สองสายพันธุ์ที่สามสายพันธุ์ที่สี่
อ
ค่ะ
ถ้าเป็นขอบเซ่คนแล้วไม่ผือแล้ว
อืม นี่คือความรู้ไหมเลยนะหลายคนอาจจะยังไม่รู้
อ๋อคือ ถ้าเป็นขอบเซวุ้นแล้วถึงถ้าได้รับเชื้อแล้วอาจจะแบบอาการภูมิมี
อ่า ภูมิมันมีไง
เอ
แล้วอาจจะเหมือนกับว่าเราเป็น
อ่าอ่า
อ
หวัดปกติ
ใช่ ใช่ภูมิมันมีแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าดี
เออ
อืม
เทียบความอันตรายระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กถ้าเกิดเป็นโรคไข้เลือดออกเหมือนกันเปอร์เซ็นต์ความรุนแรงมันจะไปอยู่ที่ผู้ใหญ่หรือว่าอยู่ที่เด็กมากกว่าคะ
อืม อืม ก็ปัจจัยเสี่ยงเหมือนที่หมอว่าคนที่รุนแรงก็คือคนอ้วน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ผู้ใหญ่อ้วนก็รุนแรง
ค่ะ
อืม
เด็กอ้วนก็รุนแรงสองสายพันธุ์ที่สอง
ค่ะ
สายพันธุ์ไข้เลือดออกที่รุนแรงก็คือสายพันธุ์ที่สองจากการวิจัย
ค่ะ
อืม
สามก็คือคนที่เป็นมะเร็ง
ค่ะ
ใช่ไหมสี่ก็คือเด็กที่อายุน้อยกว่าหนึ่งปีเพราะว่าภูมิเขายังไม่ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะส่วนผู้ใหญ่ที่อายุมากๆถ้ามีโรคประจำตัวก็อันตรายโดยเฉพาะกินยาพวกนี้
ค่ะ
อันที่สามที่สำคัญคือเคสที่มีการส่งตัว
ค่ะ
มันอยู่โรงพยาบาลชุมชนส่งไข้เลือดออกมามามาโรงพยาบาลศูนย์
ค่ะ
อืม
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นคนไข้ที่เป็นเบอร์รุนแรง
อ
อืมื
ม
หมอหมอฝากนิดนึงนะว่าเมื่อเวลาเราขับรถ refer มาส่งคนไข้ถ้าเป็นไข้เลือดออก
อืม
คือรถ refer เนี่ยเขาจะต้องขับรถด้วยความอะไรระมัดระวังมาก
ความ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเคสที่ส่งส่งต่อนะจะเป็นเคสที่ว่าช็อกหรือว่าแก๊สเลือดต่ำหรือว่ามีเลือดออกนะ
อ
อืม
ไข้เลือดอือกคือโทษนะเวลาเราไปยกคนไข้จากเตียงมานะ
ม ค่ะ
ต้องยกด้วยความระมัดระวังมากเลยนะ
อืม
เพราะว่าเขากระแทกนิดเดียวมันเลือดออกง่าย
อ
ค่ะ
เกล็ดเลือดเขาอาจจะต่ำมากในเคส
ืม
ค่ะ
ที่เราส่งเป็นการยกคนไข้ขึ้นเปลยกมาขึ้นรถนั้นต้องทำด้วยความระมัดด้วยความระมัดระวังมากคนขับรถเนี่ยก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะเพราะนึกถึงคนเป็นไข้เลือดออกอยู่แล้วแล้วขับรถเดี๋ยวเกิดรถชนนะ
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ค่ะ
อืม
อันตรายกับคนไข้มากเลย
ใช
นั่นแห่ละครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าส่งตัวคนไข้ที่เป็นไข้เลือดออกกัน
ค่ะ
ต้องดูแลด้วยความระมัดระวังอย่างสูงเลยเนาะ
อืม
ด้วยอีกเรื่องหนึ่งที่เขาว่าถ้าเป็นไข้เลือดออกไม่ควรที่จะซื้อยากินเอง
โอ้ใช่ประเด็นนี้สำคัญเลย
ค่ะเพราะอะไร
ค่ะ
ผมมันอยากให้ความรู้ชาวบ้านเรื่องเรื่องนี้สำคัญมากที่สุดเลย
คะคุณหมอ ค่ะ
เพราะว่าบางคนเวลาเป็นไข้ฮะ
อืม
ไข้ไข้เลือดออกก็คืออาการของมันคือไข้สูงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ปวดหัว
อืม
ปวดเมื่อยปวดกระดูกปวดกระบอกตา
อืม
ถ้าเราเล่หน้าคนไข้บางทีเห็นปุ๊บนึกถึงเลย
ค่ะ
หน้าเขาจะแดงแดง
อืม
ตัวเขาจะแดงแดง
ค่ะ
ค่ะ
นะหน้าเขาแดงแดงตัวเขาแดงแดงและปวดหัวมากปวดกระบอกตามาก นะพอมีอาการพวกนี้หลายคนนะไปซื้อยากินเอง
ค่ะ
ซื้อยาบางคนก็ไปซื้อยาแก้เคล็ด
อืม
เพราะ
แก้เคล็ด
เพราะว่าเมื่อยตัว
ว่ามันมันปวดไง
เออมันเมื่อยอ่ะหมอโทษนะบางทีก็ใจอะไรโกเฟนมา
อืม อืม
โอทาเลนมา
ค่ะ
ยาแก้เคล็ดนะยา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แก้เคล็ดพวกนี้คือมันช่วยเรื่องเคล็ดแต่มันทำให้กัดกระเพาะ
อืม อา
อื ม
กินไปเนี่ยกระเพาะเนี่ยเลือดออก
ค่ะ
ค่ะ
ใช่เลยคนไข้ไข้เลือดออกเชิงบอกอย่างแล้วไข้เลือดออกไปว่าเลือดออกง่าย
ค่ะ
แก๊สเลือดต่ำ
อืม
อืม
กลายเป็นว่าเลือดเลือดออกจากกระเพาะไม่หยุด
อืม
อันตรายมากเลย
อืม
เพราะฉะนั้นอยากบอกประชาชนที่ฟังรายการนี้
ค่ะ
ถ้ามีไข้สูงไม่มีอาการน้ำมูกไม่มีหวัดไม่มีเจ็บคอ นะแล้วก็ปวดหัวมากปวดเมื่อยมากปวดกระดูกมาก
ค่ะ
ถ้ามีอาการแบบนี้ให้นึกถึงไข้เลือดออกไปก่อน
ค่ะ
อืม
อย่าไปซื้อยาแก้เคล็ดกิน
ค่ะ
กินพาราพอ
พาราได้
อืม
พารานี่กินเม็ดเดียวพอ
ค่ะ
ไม่ใช่กินที่สองเม็ด
ค่ะ
ค่ะ
นะสองเม็ดนี่มันเกินนะบางคนโดยเฉพาะเด็กผอมๆหรือว่าคนเอ้ยคนคนผู้ใหญ่เด็กผอมๆ
ค่ะ
ปกติพาราเซตนี่เราให้สิบมิลลิกรัมต่อน้ำหนักหนึ่งกิโล
อ
อืม
สมมติหนักห้าสิบกิโลก็
ืม
ค่ะ
คือวันหนึ่งต้องเอ้ยมือหนึ่งเออต้องกินประมาณห้าร้อยมิลลิกรัมถูกไหม
ค่ะ
อืม
ห้าร้อยมิลลิกรัมทุกหกชั่วโมง
ค่ะ
บางคนขายสูงไปกินที่สองเม็ด
อือ ๆ
สองเม็ดทุกสี่ชั่วโมงกลายเป็นว่าตับอักเสบ
อื
ค่ะ
ตับอักเสบจากพารานี่เลย
ม บางคนไปอ่านหลังสลากเลยคุณหมอ
อืม
เพราะว่าบางยี่ห้อนั้นเขา
ใช่
อืม
เขียนว่าถ้าอายุเธอ
อ๋อ
คือถ้าเข้าเกณฑ์
อ่าอ่าใช่
คือดูจาก
ผู้ใหญ่เป็นต้น
อ่า
อายุ
ไปก็คือ
อ่า
อืม
ผู้ใหญ่ในสองเม็ด
อ่า
อ่า
โอ้
ค่ะ
เด็กในเม็ดหนึ่ง
จริงเหรอ
อาจจะลืมแลเรื่องของน้ำหนักตัวเอง
อืม ใช่น้ำหนักใช่
หรือว่าปริมาณการกินยาที่ถูก
ใช่
เหมือนอืม
ต้อง
ใช่ใช่
เหมือนน้องด้านี่สมมุติสัก
โอ้
ห้าสิบ ต้น ๆ น่ะค่ะ
เออเม็ดเดียวพอเออเวลา
หนึ่งเม็ดพอไหม เม็ดเดียวพอโอเค
อืม
มีไข้ทุกหกชั่วโมงเพราะว่าตัวเชื้อไข้เลือดออกเนี่ยมันไปเล่นเล่นงานตับด้วยนะ
อืม อืม
ตัวเชื้อเนี่ยมันไปถ้ามันเป็นรุนแรงมันไปติดตับมันทำให้ตับอักเสบ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เส้นเหลวพาราก็ทำให้ตับอักเสบถ้ากินมาก
อืม ๆ
บางคนเนี่ยเป็นโรคตับอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างชอบกินเหล้า
อืม
นะชอบกินเหล้าบางทีพาราพาราเซตนี่แค่แค่หนึ่งเม็ดนี่เขาบางทีตับอักเสบจากจากตับเดิมแต่เขาไม่ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็ให้ให้ระมัดระวัง
ยัง ยังไข้สูงที่คุณหมอบอกเนี่ย
ค่ะ
อืม
ต้อง ต้องสูงเท่าไรคะ ถึงจะ อนุมานได้ว่าอาจจะเป็นไข้สูงที่ต้องได้รับยาพาราเซตามอลหรือว่ายาลดไข้
อืม โอเค
เพราะหลายคนคือไข้ฮิตเดียวก็อีกินยาแล้วเหมือนกัน
ครับ อืม
อืม
คือวัดอุณหภูมิปกติสามสิบเจ็ด
อืม อืม
วัดขึ้นสามสิบแปดก็อันนี้ก็ไข้สูงเหมือนกันความสูงที่คุณหมอหมายถึงมัน
โอเค
มันเลทอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
อ่าคือปนี้นะหมอเองก็มีประสบการณ์นะ
ค่ะ
อืม
หมอเคยเป็นไข้เลือดออกด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> ตอนที่หมอเป็นนั้นหมอนั้นไม่ใช่ว่ามีอาการไข้ที่นะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่หมอเป็นไข้เลือดออกกันหมอจะรู้สึกเมื่อย
อืม
แต่ว่าความเมื่อยนี่เราเราก็ไม่รู้สึกว่ามีไข้แต่พอไปวัดไข้อันใดซ้ำเป็ด
ค่ะ อืม
ตกลงไข้กับเมื่อยคือเรื่องเดียวกัน
อ๋อ <chuckles>
แล้วว่าคุณคุณเป็นไข้เลือดออกเนี่ยมันจะมีอาการปวดหัวมาก
ค่ะ
มันปวดเพราะว่าไข้สูง
ค่ะ
อืม
พอไข้สูง พอพอเรากินยาลดไข้ไข้ลดปวดหัวจะดีขึ้น
ค่ะ
ถูกของคนไข้คือเรื่องปวดหัวมากเรื่องไข้เลือดออกเนี่ยทำให้คนไข้มาหาหมอ
ใช่ๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ก็ถ้ามีไข้เกินสักสามแปดก็กินไปเลยเม็ดนึง
อา
นะ
อืม
กินได้
นะแล้วก็กินน้ำมากๆ
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราต้องแยกจากโรคอะไรมั่งอ่ะไข้เลือดออกนี่
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง ทำไมนี่ก็ต้องไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
กับ
อืม
โควิดใช่ไหม
โควิด
โควิด อืม
เราแยกเผื่อ
ค่ะ
หรือว่าอีกโรคหนึ่งข้ออักเสบใช่ไหมมีไข้มีเหมื่อยได้ข้ออักเสบเอาเอาง่ายๆก่อนโรคข้ออักเสบก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ข้ออักเสบอย่างเช่นเป็นต้นสิ้นเป็นอะไรแบบนี้พวกนี้จะไข้สูงเจ็บข้อ มาก
อืม
กลืนน้ำลายเจ็บ
อืม
ค่ะ
ไม่มีน้ำมูกไม่ไอ มีแต่เจ็บคอกับเมื่อย อันนี้คือทอนซิลอักเสบข้ออักเสบ
ค่ะ
หมอก็ตรวจปรากฏว่าเลขข้อแล้วอ๋อมีเป็นน้องอยู่ที่ข้อข้อแดงอันนี้คือข้ออักเสบ
คอแดง ๆอา ค่ะ
สองไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
ชื่อมันบอกอยู่แล้วไข้หวัดแล้วก็ใหญ่
วัด ค่ะ
คุณตั้งชื่อนี่ตั้งเก่งมากเลย
<chuckles>
จะมีไข้สูง
ค่ะ
มีอาการหวัดใช่ไหมมี
อืม
ค่ะ
น้ำมูกมีเจ็บคอมีไอ
อืม
แล้วก็เย้ยก็คือแปลว่าเมื่อยมาก
อืม
เพลียมากอาการมันหนักไข้หวัดใหญ่ไข้สูงมากเลยไข้ไข้ไข้
ค่ะ
ไข้สูงมากเป็นเจ็บคอมาก
เลือดออก เจ็บคอก็อาจจะไม่เยอะมากเท่าไรแ
มีน้ำมูกมาก
อื
ต่ว่ามี
อ ๆ
อืม
น้ำมูกมีไอมีเจ็บคอแต่ว่าเมื่อยและเด่น
เมื่อยมาก
เมื่อยมาก
เมื่อยมากนะไข้หวัดใหญ่ตามชื่อเลย
อืม ค่ะ
มีวัดด้วยวัดคือมีน้ำมูก
ค่ะ ทีนี้ทีนี้มันมาคล้าย ๆกับโควิดแล้วแหละ
โควิดล่ะ อ่าโ
อืม
ค่ะ
ควิดกับไข้หวัดใหญ่เนี่ยแยกยากนิดนึงแ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ประวัติที่ช่วยคือประวัติสัมผัส คนเป็นไข้หวัดใหญ่อ้าวผักผวกเป็นน้องเป็นอะไรเป็น
อืม ๆๆ
อ
ไม่ฉีดวัคซีนไข้หวั
ค่ะ
ืม
ดใหญ่คนเป็นโควิดก็ผักผวกเป็นอะไรเป็นแต่
อืม ค่ะ
อืม
บางคนปัจจุบันเดี๋ยวหมอเคยเจอคนไข้บางคนก็ไม่มี ประวัติสัมผัสชัดเจนนะไม่รู้ติดเอาตอนไหนแต่ว่าโควิดนั้นอาการเด่นของมันอันนึงคือเจ็บคออยู่
อืม ค่ะ อา ใช่ๆ
โอไมครอนนี่เจ็บคออยู่คนเป็นโควิดนะเพราะฉะนั้น
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะแยกจากไข้หวัดใหญ่พอพอได้นิดหน่อย
อื
ไข้
อืม
ม
สูงมีน้ำมูกมีไอแต่ว่าเจ็บคอมาก
ค่ะ
ค่ะ
นะแยกจากทอนซิลคือพวกทอนซิลไม่มีน้ำมูกไม่ไอ แยกจากไข้หวัดใหญ่คือเจ็บคอไม่ค่อยเด่นเหมือนโควิดนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วมีอยู่โรคหนึ่งก็คือโรคของเอ่อ อ่าเนี่ยเอ่อไข้เลือดออกเนี่ย
ไข้เลือดออก
ค่ะ
เสร็จแล้วอันตรายคือบางคนมันช็อกได้นะ
ค่ะ ยิ่งเด็กเล็ก
อืม
ๆถ้าเกิด
เออจริงเด็กเล็กๆ
ใช่ๆ
ไข้สูงมาก
ๆ
ใช่ช็อกได้เพราะฉะนั้นต้องไปหาหมอให้เร็ว
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันเราวินิจฉัยได้ด้วยการตรวจเลือด
อืม
เขาเรียกว่าตรวจเดงกี เอ็น เอส วัน หลายคนเข้าใจว่าต้องรอสามวันก่อนสี่วันก่อนไม่ต้องเลยมีไข้สูงมีอาการเหมือนไข้เลือดออกไปหาหมอเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ถ้าให้รู้ตั้งแต่วันแรกพอตรวจเลือดวันแรกก็รู้แล้ว
ค่ะ
เหมือนกับตรวจ เอ ที เค คล้ายๆกันแหละมีเทคโนโลยีใช่
อืมตรวจแล้วก็รู้เลย เออนั่นก็คือเป็น
ค่ะ
เสร็จแล้ว
ความแตกต่างของโรคที่จะเกิดขึ้น
อันตรายคือโรคนี้คือช็อกได้แต่ว่าเจอ
อ
อืม
ไม่บ่อยแต่เราป้องกันไม่ช็อกไปนี่นะ
ืม แต่วันนี้คุณหมอ
น้อยเลยโรคนี้อืม
พาวิธีสาธิตเพื่อจะให้หลายๆคนได้เข้าใจแล้วก็นึกภาพออกมากยิ่งขึ้นแต่คุณหมอคะแอบกระซิบนิดนึงว่าเวลาอีเม็ดเดียว
ใช่ ใช่ใช่ อ่า โอเค
ค่ะ
โอเคได้นี่คือเส้นเลือดของเรานะใน
ค่ะ
ค่ะ
เส้นเลือดก็มีน้ำเลือดอยู่นะ
อ่าสีแดงๆ
อืม
คนที่
นี่คือเลือดถูกต้องไหมคะ
ใช่คือน้ำเลือดคนคนไข้ที่เป็นไข้เลือดออกรุนแรงนั้นคือผนังเส้นเลือดเนี่ยมันรั่ว
อืม
มันรั่วเข้าไปอยู่ในปอดรั่วเข้าไปอยู่ในท้อง
ค่ะ
ถ้าไม่น้ำที่อยู่ในเส้นเลือดนี่มันออกไปอยู่ข้างนอก
ค่ะ ค่ะ
อืม
ในเส้นเลือดก็เลยไม่มีน้ำมันเลยช็อก
อ
อ้อ
เพราะฉะนั้นการป้องกันไม่ให้ช็อก
ืม
เราก็ต้องเติมน้ำในนี้ให้มันเต็มตรงไหม
อื
ค่ะ
เติมไม่เต็มถ้ามันรั่วเราไม่กลัวเลย
ม
อา
ค่ะ
น้ำมันเต็มอยู่แล้วอะ
ค่ะ
ค่ะ
เติมวิธีไหนกินเกลือแร่ให้มาก
อืม
ว่าเป็นไข้เลือดออกกันหมอไม่ได้ยาอะไรมากหรอกน้ำเกลือ
เคยเห็นบาง
ค่ะ
ก็ให้เล็กน้อย
คนคือต้อง ต้องได้รับเลือดเพิ่มเติมด้วยอะค่ะ
อันนั้นคือมันเลือดออกในกระเพาะเลือดออกตรงนั้น
อ๋
อืม
นะต้องช็อกจากเสียเลือด
อ
อา
ค่ะ
อันนี้ช็อกจากมันมันรั่ว
อา
ผนังเส้นเลือดมันรั่วมันเกิดขึ้นเองแต่ว่าการป้องกันคือเวลาเป็นไข้เลือดออกหมอก็ไม่รักษาอะไรมากให้น้ำเกลือแต่กินไม่ได้แต่ว่าหมอจะให้คนไข้นะกินเกลือแร่มากๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
การกินเกลือแร่ก็คือเป็นการเติมน้ำในเส้นเลือดให้มันเต็มมัน
ค่ะ
เข้าใจนะ
อืม
ถ้า
อืม
ค่ะ
น้ำมันเต็มอยู่แล้วถ้ามันรั่วเราก็ไม่กลัวเลย
อืม
นั่นคือการป้องกันไม่ให้เกิดภาวะช็อก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคนไข้เองต้องไปหาหมอให้เร็ว
อ
อย่าไปซื้อ
อืม
า
ยากินเองอย่าเที่ยวไป
ค่ะ
เขาเรียกว่าซื้อนู่นซื้อนี่กินนั้นรักษา
ค่ะ
ค่ะ
ตามอาการโรคทุกโรคในทางอายุรกรรมรู้เร็ว
อืม
ดี
ค่ะที่เห็นอยู่บนหน้าจออีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
สิ่งบ่งชี้ที่อาจจะทำให้รู้ว่าเป็นโรคไข้เลือดออก ก็คือพวกเม็ดตุ่มแดง ๆ อันนั้นด้วยใช่
อ๋อใช่
เป็นตุ่ม
ไหมคะ อันนี้
พื้นนั้นบางคนก็เป็นช่วงแรกแต่ว่าช่วงช่วง
แดง
ช่วงแรกๆบางคนก็ไม่เป็นแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ว่าเริ่มหายเด็ก
ๆค่ะ อ๋
ค่ะ
นะเริ่มหายเด็กบางคนก็เป็นเนาะ
อค่ะ
อืมถ้า ถ้าพูดถึงที่โรงบาลตอนนี้พบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกมากน้อยแค่ไหนล่ะคะ
เยอะเหมือนกันครับช่วงนี้เออ
ในในช่วงห่วงเดือนนี้อะคะสักประมาณเท่าใดได้คะหมอ
เออช่วงนี้ที่เจอก็มีไข้เลือดออกนะมีโควิด
ค่ะ
อืม
มีข้ออักเสบเนี่ยเนี่ยที่ประสบการณ์ที่หมอเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือคนไข้ที่โรงพยาบาลอาการแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้น สาม นาทีสุดท้ายค่ะคุณหมอคะ สัญญาณที่จะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยโรคไข้เลือดออกกำลังมาเยือนเราแล้ว จะมีสิ่งบ่งชี้อะไรบ้าง ถ้าเกิดเจอพันนี้แล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เราจะต้องทำหลังจากนั้นคือต้องทำอะไรบ้างคะ
โอเคครับได้ครับคือช่วงนี้ยุ่งมันมากเพราะว่ามันมันฝนตกใช่ไหมแล้วก็ไอ้ที่พอพอยุ่งมันมากถูกไหมครับคนก็เลยมีโอกาสเนี่ยเป็นไข้เลือดออกมากเพราะว่ายุ่งมันเยอะ
อืม ค่ะ
อันที่สองคืออาการของไข้เลือดออกเหมือนที่หมอว่าอย่าลืมนะไข้สูงปวดหัวปวดเมื่อยปวดกระดูกปวดกระบอกตาไม่มีอาการหวัดไม่ค่อยมีน้ำมูกนะ
อืม
นอกจากบางคนเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็หน้าแดงตัวแดงๆนะ
อืม
ให้แค่ไปหาหมอตั้งแต่วันแรกเลย
อืม
อืม
ให้หมอวินิจฉัยดูตรวจ
ค่ะ
ค่ะ
เลือดนะถ้าเจอแล้วบางทีไม่ต้องนอนโรงพยาบาลทุกรายบางคนกินได้หมอก็ให้รับไปที่บ้านให้กินเกลือแร่แต่เราต้องกินเกลือแร่มาเพื่อป้องกันไม่ให้ช็อกถ้ามันจะช็อกส่วนใหญ่มันจะเป็นช่วงไข้ลด
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะวันเด็กๆไม่ค่อยช็อกหรอกอาจจะวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าถ้าไข้ลดเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยปลอดภัย
ค่ะ
อืม
สิ่งที่บอกว่าให้คือไข้ลงเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงกินได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะเหี่ยวบอยมีพื้นคัน
อืม
นะชีพจรชาพวกนั้นก็บอกว่าหายเร็วนะครับ
ค่ะและที่สำคัญสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการกำจัดแหล่งเพาะ
อืม ชัดเจนค่ะ
ใช่
พันธุ์ยุงลายของตัวเองในบ้านไม่ให้มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเพื่อจะให้คนในครอบครัวปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออกนั่นเองนะคะ
ใช่ อันนั้นก็สำคัญ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอวีมากเลยนะคะที่มา
ครับยินดีครับ
ค่ะ
ให้ความรู้แล้วก็แนวทางการสังเกตตัวเองจากโรคไข้เลือดออกด้วย
ครับ
อืม
ขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับครับ
ค่ะ
เสียดายเวลาของเรามีน้อยนะคะอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถสอบถามคุณหมอได้นะคะกับทางโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะคะ
ค่ะ อืม